แบมแบม GOT7 แบ่งปันเรื่องราวที่น่าประทับใจ และเบื้องหลังแห่งความโชคดีของเขา สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้แอดจะพามาดูเรื่องนี้ ที่หนุ่มแบมแบมกันพิมุกภูวกุลหนึ่งในสมาชิกวง GOT7 กับความเชื่อโชคดีในตัวเองนะคะ กับของสิ่งสิ่งนี้ กับฉายาที่ว่าแบมแบมของขลังไม่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่มีสิ่งสิ่งนี้อยู่จริงๆ เมื่อเร็วๆนี้ค่ะหนุ่มแบมแบมได้ปรากฏตัวในคลิปวิดีโอสำหรับ Vogue เกาหลี ที่เขาได้แบ่งปันเรื่องราวต่างๆ มากมาย และกระเป๋าเดินทางของเขาขนาดใหญ่พิเศษแบบนี้ และมีอะไรที่พิเศษมากมาย แม้ว่าของหลายชิ้นนะคะจะค่อนข้างใหญ่และมีหลายสิ่งมากมาย แต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่พิเศษมากสำหรับเขานะคะ แม้ว่าจะมีค่าเกินไปเกินกว่าจะใส่กระเป๋าของเขาเอาไว้ แต่เขาก็จะอยากแสดงให้แฟนๆนั้นได้เห็น เป็นเครื่องรางนำโชคที่จะขับไล่พลังงานที่ไม่ดีออกไป ด้วยลักษณะเครื่องรางนะคะ จะเป็นสีโทนเข้มๆ เม็ดเล็กมากจนเกินไป ออกแนววัตถุเหมือนเสือนะคะแบมแบมได้อธิบายว่า หลังจากที่เขาเดบิวต์ครั้งแรก เขาต้องผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากในการปรับตัว ให้เข้ากับชีวิตใหม่นี้ เขาได้รับคอมเมนต์ที่ไม่ดีบ้าง ในช่วงเดบิวต์แรกๆ ใจผมก็เลยไม่ค่อยโอเค ดังนั้นตอนนั้นผมจึงรู้สึกท้อมาก ในเช้าวันหนึ่งแบมแบมนั่งร้องไห้คนเดียวที่หอของเขา เขาจำได้ว่ามีป้าผู้หญิงคนหนึ่งที่คอยดูแลทำความสะอาด เป็นป้าที่ผมชอบมาก เมื่อเธอเห็นว่าผมร้องไห้ เธอจึงเข้ามาหาและพยายามปลอบใจผมว่าผมเป็นอะไร เมื่อแบมแบมบอกเธอว่าเขาเป็นอะไร เธอก็มอบสิ่งที่พิเศษนี้ให้กับแบมแบมและบอกว่าเธอพกติดตัวมานานแล้ว แต่เธอให้กับผม แบมแบมได้กล่าวต่อว่า ตั้งแต่ผมได้สิ่งนี้มาผมก็อุ่นใจขึ้นเรื่อยๆ ผมรู้สึกว่ามีความมั่นคงขึ้น และหนุ่มแบมแบมค่ะ ก็ได้ขอบคุณคุณป้าคนนี้เป็นอย่างมาก ที่เธอมอบสิ่งนี้ให้กับแบมแบม พร้อมกับบอกเลยว่า ผมยังเก็บของสิ่งนี้ไว้กับตัวผมนั่นเอง ในส่วนของฉายาที่ว่าแบมแบมของขลังนะคะ ก็ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย เรื่องนี้ทำเอาแฟนๆถูกหวยกันมาหลายงวดติดๆแล้วสำหรับเลขนำโชคนะคะ ก็คือตัวเลขที่อยู่ข้างๆหนุ่มแบมแบมนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นยอดการติดตามบน IG Twitter วันเดือนปีเกิด อายุ พศ คศ ทะเบียนรถ และอื่นๆ อีกมากมายนะคะทำเอาแฟนๆ นั้น เสี่ยงโชคและถูกกันทั่วหน้า สมกับฉายาที่ว่าแบมแบมของขลังนั่นเองค่ะ ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆ จากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ